I climb every mountain,
Mark Achitphol Taesuwan Fandom.
just to be with you.
และตำแหน่งต่อไปครับ เอ็กซ์ สิบสอง คือใครครับ น้องมาร์ค อชิตพลครับ
จริงๆก็อยากได้ Y แหละ แต่ได้ X มันก็ดี เพราะว่าเราอะรอเขาเลือกอย่างเดียวเงี้ยครับ
มาจนถึงตำแหน่งสุดท้ายครับ ฝั่ง Y จะได้เลือกฝั่ง X มาเข้าคู่ คู่ของคุณ คุณอยากเลือกใครครับ
อูเคยอยู่ในจุดที่แบบไม่มีใครเลือกเราเลยอะแล้วเรารู้ว่าตรงนั้นมันรู้สึกไง ท้ายสุดเราต้องมาแบบแบกรับความกดดันเองจากกติกาของรายการครับ
เลือกใครดีครับ
อูเลือก เอ็กซ์ สิบสอง ครับ น้องมาครับ
เลือกมาครับ
โอ้ยได้นะ
เลือกสายร้องด้วยนะ
ตอนดูโชว์น้องเขารู้สึกว่าเรามี passion ตรงกันดีครับ แล้วก็แถววายทั้งหมดนะฮะ ถ้าใครจะแย่งเนี่ย เห็นดีกันแน่นอน รอเล่น รอเล่น อย่าแย่งนะ ขอร้อง
เมื่อกี้ยังดุอยู่เลยแป๊บเดียวไปขอร้อง
อยู่ดีเรียบร้อยซะงั้น แต่ว่าตอนนี้ถือว่าคู่กันอยู่นะครับ โอเคครับ น้องอูกับน้องมาครับเชิญเลย
ถ้าพูดตามตรงผมอยากได้มาร์ค คือน้องเขาร้องสากล ผมก็ร้องสากล เฮ้ย นี่แหละ ไอ้มาร์คก็แหละ ตรงที่สุดแล้ว
ฮะ <laughs> เอาจริงเหรอ
สุดท้ายคนที่ตัดสินทั้งหมดคือคนที่ได้คะแนนสูงที่สุด และอยู่ในตำแหน่งดีที่สุดคือติวเตอร์ คุณเลือกใครดีครับ ความกดดันอยู่ที่ทุกฝ่ายเลยนะตอนนี้ ถ้าเกิดการ steal ครับ แน่นอนว่าคู่ที่ถูก steal ครับ จะได้คู่กับจินครับ
กดดัน เพราะเหมือนกับเป็นวายหนึ่งมารอบนี้แล้วก็รอบต่อไปก็คนก็คาดหวังกันว่าแบบอยากจะเห็นโชว์ดีๆ
คนที่คุณจะเลือกคือ
ขอโทษพี่อูด้วยนะครับเลือกพี่มาครับ
เลือกมาครับ เอาละมีการ steal ครับ เชิญครับมาครับเฮ้ย
โคตรเซ็งอะตอนนั้นอูลงไปกองกับพื้นอะอย่าเอาไปได้ไหมอะแบบขอเหอะคนเนี้ยเออ
งงเลยงงเลยมีการ steal แล้วครับ ทำไมถึงเลือกมาครับติวเตอร์
คือพี่มาก็ร้องดีครับร้องเพลงเพราะมากแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ากันได้ครับ
มาร์ครู้สึกไงบ้างโดน steal มา
พูดไม่ถูกครับ
งงงอยู่เหมือนกันเนาะ
งงงๆ
ก็ hot อยู่เหมือนกันนะเราก็ hot ด้วย
ครับ